นี่เธอป่วยจนถึงขนาดสับสนระหว่างคนกับนกเลยเหรอ <laughs> ฉันว่าเธอไม่น่าไหวนะ วัดไข้กันหน่อยนะ เธอหนีไปก็เท่านั้นแหละ ฉันวัดไข้แบบนี้ก็ได้ ตัวยังร้อนอยู่เลยนี่ น่าสงสารจังเลย ไหนบอกฉันทีสิ ทำไงเธอถึงจะสบายตัวขึ้นเลย ไปตรงที่เย็นกว่านี้ไหม ถ้ามันไม่สบายตัวก็บอก กินเยอะหรือเปล่าพักเนี้ย ตรงนี้ลมพัดดีนะ น่าจะทำให้ไข้เธอลดไวด้วย มันดีใช่ไหมล่ะ ของง่ายไปหรือเปล่า นี่ขอยากแล้วเหรอเนี่ย ฉันก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะ ว่าต้องดูแลคนป่วยยังไง แต่หวังว่าที่จูบไปเมื่อกี้ คงจะไม่ทำให้เธอรู้สึกแย่